ลุคไม่ซ้ำนะคะ จนบางทีส่องกระจกก็จำตัวเองไม่ได้ค่ะ แอนนา เสืองามเอี่ยมกับฉายาใหม่นางงามร้อยหน้าค่ะ ที่ไม่ได้มาเพื่อเอามีมอย่างเดียว เพราะว่าเบื้องหลังความสนุกบนเวทีและการออกงานแต่ละครั้ง กลายเป็นภาพจำค่ะที่ผู้จัดงานเอ็นดู ผลักดันสู่บทบาทใหม่ นางงามสายวาไรตี้นะคะล่าสุดเป็นไวรัลอีกครั้งกับลุคพอกตัวขาวโบ๊ะห่มสไบเขียวตานีทาปากแดงตั้งกระบังผม ในรอบกุลสตรีนางงามเดินสาย บนเวทีนางสาวไทยค่ะ ตีโจทย์แตกจนแฟนๆคิดว่าเป็นผู้เข้าประกวดอีกคนทำเต็มที่แบบไม่ห่วงสวยนะคะ โดนแซวค่ะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอทุกคนอย่าลืมแอนนาเสือค่ะ
ลิงสายลับของเราเก็บหอยนางรมสายลับได้ ทั้งคู่ช่วยกันบันทึกภาพเหตุการณ์
เออนี่ออย
ว่า
อุ้ยแล้วจะตะโกนทำไมอ่ะ
แล้วเรียกทำไมล่ะ
คือจะไปกินข้าวไหม
โอ๊ย แค่นี้ถามทำไม ไม่ต้องถาม
อ้าวงั้นไปแล้วนะ
ไปไหนอีกอะ
แต่ละคลิปขายขำทั้งนั้นนะคะการได้โอกาสขาย
และไม่ชวนเลย
skill วาไรตี้ในงานบันเทิงหลากหลายแนวค่ะ ทั้ง เอ็ม ซี ร้องเพลง เล่นซิทคอม และพลิกสู่การแสดงซีรีส์แนว จี แอล ส่วนหนึ่งมาจากการวาง branding ค่ะ ขอเป็นนางงามที่ขายตลก ซึ่งเป็นคนละลุคกันเลยกับตอนที่มงลงเป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สิ่งที่ทำให้เปิดกว้างหลังเคยติดกรอบว่าเป็นนางงามต้องสวยเป๊ะตลอดมาจากการได้เห็น feedback การตอบรับนะคะ ว่าคนดูก็ชอบแบบไหน สุดท้ายค่ะ ได้รู้ว่าประสบการณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการเป็นตัวเองนะคะ จากนี้ค่ะขอตอกภาพจำให้ชัดๆไปว่าแอนนาเสือขำมาก่อนสวยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะจัดแคตตาล็อกคนสวยอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะมีให้เลือกเยอะมาก แต่ถ้าเป็นแคตตาล็อกแบบความตลก ความที่แบบมีนางงามมันก็จะมีเราเด้งขึ้นมาให้เขาเลือก อ่า เพราะฉะนั้นเราก็แบบเดินคู่กันไปทั้งสวยทั้งตลก แต่ตลกตอนนี้มากกว่านิดนึงคือความสวยมันเป็นปัจเจกบุคคลนะคะแต่ละคนมองว่าคนนั้นสวยสวยไม่สวยไม่แบบมันไม่เหมือนกัน ที่จริงความตลกก็เป็นเรื่องของปัจเจกเหมือนกัน แต่หนูรู้สึกว่าเราชอบเสพความตลกหลาย ๆ แบบอย่างเงี้ย คือในตอตอหนูอะค่ะ มีแต่เรื่องตลกก็งงเหมือนกันไม่มีอะไรสาระเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะขายได้ mass มากกว่าเออตอนแรกหนูรู้สึกหนักใจเหมือนกันนะคะว่าแบบเอ้ยคนจะติดภาพเราแบบอย่างนี้ไหมแต่ว่าอย่างน้อยคนก็จำเราได้มากขึ้นก็เลยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ร่วมงาน Love Pride Parade Bangkok สองพันยี่สิบห้า ในฐานะกระบอกเสียงช่วงเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศค่ะ ก็พอดีกับที่แอนนาเสือเพิ่งมีผลงานซีรีส์ Girl Love ออกมาให้ได้ชมกัน โชว์ skill ดราม่าแบบจัดเต็มนะคะ แถมมีฉาก love scene กับเป้ยปานวาดตัวแม่สายร้ายในตำนาน นับเป็นอีกหนึ่ง checklist ค่ะที่เธออยากทำกับผลงานแนวหญิงรักหญิงเรื่องแรกในเส้นทางสายบันเทิง และจากนี้ค่ะแอนนาเสือขอลอง turn ตัวไปสายดราม่าดูบ้างนะคะ บอกว่าไม่หวั่นค่ะแม้ฉากเข้มสวนทางลุคตลกที่สร้างไว้เพราะว่าอยากท้าทายตัวเองว่าจะทำให้คนดูเชื่อในฝีมือการแสดงได้แค่ไหนค่ะ